สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฏแห่งกรรม สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง หลวงตาเล่าเรื่องคำว่าแม่ วันหนึ่งอาตมาได้มีโอกาสคุยกับโยมผู้ขับแท็กซี่ท่านหนึ่งว่า โยมแท็กซี่ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ไหม อยู่ครับ อยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ร้อยเอ็ดครับส่งเงินให้ท่านบ้างหรือเปล่าล่ะ เดือนละห้าร้อยก็ยังดีนะ ท่านครับ ผมต้องดูแลเมีย ต้องดูแลลูก แค่ใช้เองก็เกือบจะไม่พออยู่แล้วครับ อืม ถ้าแม่พ่อคิดกับลูกอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆ ลูกคงไม่โตขนาดนี้แน่ๆ แต่แม่พ่อกลับคิดอีกอย่างหนึ่ง เรายังไม่ได้ทานไม่เป็นไร เพราะอดได้โตแล้ว ต้องให้ลูกได้ทานก่อน กินอิ่มก่อนซื้อขนมอะไรมา มีของอะไรดี ต้องแบ่งให้ลูกก่อน พอลูกได้กินอร่อย ก็ชื่นใจ อิ่มไปด้วย ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เคี้ยวสักคำเลย มีน้อยควรให้น้อย มีมากก็ควรให้มาก การที่จะไม่ให้พ่อแม่นั้นไม่ดีเลยนะ พ่อแม่เป็นต้นทุนบุญกุศล เป็นต้นกำเนิดเกิดชีวิต และยิ่งให้สิ่งของแก่พ่อแม่ก็เหมือนบูชาพระอรหันต์ ก็ยิ่งเหมือนกับทำบุญกับพระอรหันต์เจ้านั่นแหละ เพราะท่านเป็นทักขิเนยบุคคล เป็นบุคคลผู้ควรรับสิ่งของที่ถูกนำมาให้นำมาบูชา ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองไปในเบื้องหน้า ถ้าเรากตัญญูด้วยความบริสุทธิ์จริงๆ ทำบุญกับท่าน อานิสงส์จะเกิดไวนะ อ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกบางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่าท่านจะช่วยจริงหรือไม่ก็ไม่รู้ เพราะว่ามองไม่เห็น แต่ก็บนบานสารกล่าวกันไป แต่ถ้ามาบ่นต่อหน้าพ่อแม่ให้ได้รับฟังในเรื่องราวต่างๆนั้น พ่อแม่มีแต่จะยกให้หมด พ่อแม่จึงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกนี้ สาเหตุที่พ่อแม่เลี้ยงลูกหลายคนได้ แต่ลูกเลี้ยงพ่อแม่คนเดียวไม่ได้ ก็เพราะลูกห่างธรรมะ ห่างนักปราชญ์บัณฑิต ก็เลยไม่สะกิดใจให้รู้คุณ มีลูกเลี้ยงลูก มีเมียก็เลี้ยงเมีย มีเพื่อนก็เลี้ยงเพื่อน แต่ไม่เลี้ยงแม่ไม่เลี้ยงพ่อ เพราะคิดว่าถึงอย่างไรท่านก็คงจะหากินเองได้ ซึ่งท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรจริงๆ อาตมาได้เข้าไปถามคุณตาท่านหนึ่ง คุณตามีลูกกี่คนล่ะ อ๋อมีลูกเจ็ดคนครับ แล้วลูกไปไหนกันหมดล่ะ โอ้ยมีครอบครัวกันหมดแล้วครับ ไปอยู่กรุงเทพก็มีไปอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดก็มีครับ เคยมาเยี่ยมบ้างไหมล่ะ ก็มานะครับสงกรานต์มาทีปีใหม่มาที โอ้โหคุณโยมตั้งสิบสองเดือนมาเยี่ยมสองครั้งเองก็ยังดีนี่ ดีกว่าไม่มาเลยแต่ถ้าไม่มาเขาก็ส่งเงินมาให้บ้างไหม ก็ไม่ได้ส่งมาให้หรอกครับไม่เป็นไรหรอก โยมพอเดินได้พอทำงานได้ก็รับจ้างเลี้ยงชีวิตไปวันๆ ขอให้ลูกเขาปลอดภัยโชคดีเถอะครับผมพอช่วยตัวเองได้ อยู่กับยายสองคนรับจ้างกันไปดูแลกันไป อืมพอป่วยทีไรไม่มีใครดูแลก็โทรศัพท์บอกลูกๆก็มา บางคนเขามาได้ก็มามาไม่ได้ก็ส่งเงินมาให้ครับเออก็ยังดีนะโยมแต่มันดีน้อยนะ มันควรจะได้บุญมากยิ่งกว่านี้ พ่อแม่เลี้ยงทุกวันวันละกี่ครั้งเอาใจวันละกี่หน แต่ว่าสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีลูกมาเอาใจพ่อแม่ลูกมาเอาใจแม่เอาใจพ่อสองครั้งเองนะ ลูกบางคนห้าปียังไม่เคยไปเยี่ยมแม่เลยไม่เคยส่งเงินให้แม่เลยสักร้อยสองร้อย แล้วชีวิตนี้จะรุ่งเรืองได้อย่างไร พ่อแม่เลี้ยงลูกหลายคนได้ แต่ลูกเลี้ยงพ่อแม่คนเดียวไม่ได้เพราะไม่คบบัณฑิตเพราะทิ้งธรรมะหันหลังให้พระเสียแล้ว แล้วชีวิตนี้จะประเสริฐเป็นมงคลได้อย่างไร ยามประสบมีความทุกข์อุปสรรคก็อ่อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือ แล้วใครจะช่วยเรา ขนาดพ่อแม่รักเราที่สุดแล้ว เรายังไม่ดูแลท่าน แล้วจะให้คนอื่นๆที่ไหนเล่ามาดูแลท่านทั้งสอง ขอฝากไว้กับลูกผู้มีบุญที่มีลมหายใจอยู่ทุกท่านด้วยณโอกาสนี้ ขอยกตัวอย่างชีวิตจริงเรื่องหนึ่งที่ว่า แม่กับลูกคู่หนึ่งเดินทางเข้าเมืองได้ถูกรถชนแม่ได้กระเด็นออกนอกตัวรถปลอดภัย แต่ลูกโดนก๊อปปี้แขนขาดเข้าโรงพยาบาลแม่ก็รอฟังผลอยู่ข้างนอกเขาไม่ได้ให้เข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู แม่ก็พยายามมันถามหมอว่าเป็นยังไงบ้างลูกชายของฉันน่ะ หมอบอกว่าแขนหักแล้วคุณแม่ละเอียดเลยต้องตัดแขนออกอุ้ยคุณหมอตัดแขนฉันไปต่อให้ได้ไหมคะตัดแขนฉันไปต่อให้มันได้ไหมฉันให้ตัดเลยเดี๋ยวนี้ ไม่ได้หรอกคุณยายต้องทำใจนะ โอ้โหสละอวัยวะตัวเองเพื่อให้ลูกได้แม่ที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เกิดมาเพื่อลูกจริงๆนะสมแล้วที่นักปราชญ์ท่านบอกว่า อันมวลมิตรอื่นใดหาไม่ยาก หาลำบากยากแท้แม่มาตรฐาน ผู้เป็นพรหมเป็นพระบูรพาจารย์ ควรแก่การเทิดไว้ไหว้บูชา หมดสิ่งอื่นหมดไปหาใหม่แก้ หากหมดแม่แล้วไม่มีที่จะหา เป็นแม่พระผู้ประเสริฐแต่เกิดมา ร่วมชายคาเรือนตนแม่คนเดียว ในสมัยรัชกาลที่ห้าท่านได้มีคำสั่งให้เลิกทาสคือเมืองไทยเนี่ยห้ามมีทาสไว้คอยรับใช้ ซึ่งเกิดความทารุณโหดร้าย แต่แม่ไม่เคยหยุดความเป็นทาสของลูก ตอนอาตมาเป็นเด็กยังนอนแบเบาะ แม่เคยเล่าให้ฟังว่าแม่เอาผ้าขาวมาพาดมัดให้อาตมานั้นนอน เออไม่รู้จักเมื่อยไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะ ไกวลูกให้ลูกนั้นหลับสบาย พอโตขึ้นมาหน่อย แม่หนูคันหลังแม่ก็เกาให้แม่หนูหิวน้ำแม่ก็เดินไปตักน้ำมาป้อนที่ปาก แม่หิวข้าวแม่ก็ตักข้าวตักปลามาป้อนให้ถึงปาก กินข้าวเสร็จแม่ก็ต้องล้างจานเวลาอาบน้ำแม่ก็มาถูขี้ไคลพูดจาดีๆด้วย ไปนากลับมาฝนตกแม่ถอดหมวกตัวเองมาปิดให้ลูกน้อย แม่มีความสามารถในการดูแลเอาอกเอาใจ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูก แม่เป็นทาสรับใช้ลูกอยู่ตลอดเวลา ดวงใจแม่สะอาดแท้กว่าทุกสิ่ง ดวงใจแม่สะอาดยิ่งกว่าสิ่งไหน ดวงใจแม่สะอาดเกินกว่าสิ่งใด ดวงใจแม่มีไว้เพื่อลูกเอ๋ย ส่วนคนไหนสนุกสนานเพลิดเพลินจนเกิดท้องขึ้นมาก็มีมีลูกโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะไม่ได้ใส่ใจดูแลให้ความอบอุ่นแก่ลูกๆพ่อก็เช่นเดียวกันก็ไม่สนใจในลูกที่เกิดมาโดยบังเอิญแม่ก็ไม่ได้สนใจลูกนั้นกรรมเหมยกรรมของลูกๆแม่ประเภทนี้ พระพุทธองค์ไม่ได้กล่าวถึง เพราะบุคคลผู้เป็นพ่อแม่ที่ถูกต้องก็คือทำหน้าที่ที่ดีที่สุดให้กับลูกๆจึงชื่อว่าเป็นพ่อแม่ แล้วเราล่ะเกิดมาโดนทิ้งขว้างอย่างนั้นไหม ถ้าเกิดโดนทิ้งขว้างอย่างนั้นแล้วมีคนช่วยเหลือก็แสดงว่าบุญอุปถัมภ์ดี อย่าได้ลืมบุญคุณท่านเสียละ ทำดีต่อทุกคนบุญกุศลพาไปถือกำเนิดเกิดในพ่อแม่ที่มีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ได้ อดีตสร้างกรรมมาแล้วแก้ไขไม่ได้ แต่ปัจจุบันสามารถเพิ่มกรรมดีให้เรานั้นดีได้ ในอนาคตปัจจุบันเหตุ อนาคตผล แก้ตัวใหม่ได้เสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไป ไม่ต้องไปนั่งเสียใจ ไม่ต้องไปนั่งทอดถอนในความอาภัพของตน ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ ตาหูจมูกยังดี กายยังดี เอาร่างกายนี่แหละที่พ่อแม่ให้มานั่นแหละ เป็นทุนสร้างบุญให้กับตัวเอง เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ได้ กายนี้ที่พ่อแม่ให้ ทำดีท่านจะมีส่วนดีด้วย ทำชั่วท่านก็จะมีส่วนชั่วด้วย เพราะร่างกายนี้เป็นส่วนหนึ่งของพ่อแม่ของเรา เป็นเลือดของพ่อแม่ ทำดีแล้วดีเลย แต่ถ้าพลาดแล้วช้ำใจเลยนะ เหมือนคุณโยมผู้หญิงท่านหนึ่งที่ได้โทรศัพท์มาบอกอาตมาว่า โยมนั่งสมาธิพอสงบทีไร มันเหมือนกับว่ามีอะไรมาจุกที่หน้าอก ต้องร้องห่มร้องไห้ตลอด คุยไปคุยมาก็ปรากฏว่าตนเองนั้นเป็นคนชอบเที่ยวเตร่เฮฮาสนุกสนาน ทำให้แม่นั้นเกิดความช้ำอกช้ำใจ ทำให้แม่เสียใจเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา บัดนี้รู้ซึ้งถึงคุณแล้วว่า กลับตัวมาถือศีลห้าศีลแปด นั่งสมาธิภาวนา พอจะสงบทีไร มันก็จะจุกที่หน้าอกน้ำตาไหล เพราะความชั่วนี่แหละ มันเป็นยาพิษ นึกถึงทีไรมันช้ำจิตทรมานใจเหลือเกิน ความชั่วนั้นสนุกในตอนต้น แต่เป็นศัตรูทำลายล้างความสุขของเราในตอนปลายชีวิต ฉะนั้น พลาดแล้วก็ทำใจให้สบายสงบยาก นอกจากเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทิ้งอดีตเสียให้ได้จึงจะพ้นไปได้ นึกถึงโยมผู้หญิงท่านหนึ่งที่ว่านั่งสมาธิพอสงบทีไรน้ำตาไหลทุกที เพราะความชั่วมันทรมานใจเหลือเกิน ถ้าทำให้คนที่ไม่ดีนั้นมีความทุกข์ พอตัดใจได้ง่าย แต่ถ้าทำให้พ่อแม่หรือคนที่มีคุณมากๆต่อเรานั้นมีความทุกข์แล้วเนี่ย เราจะเสียใจไปตลอดชีวิต กว่าจะตัดได้ นี่เราต้องเจริญวิปัสสนาขั้นสูงทีเดียว พลาดแล้วพลาดเลย อย่าได้ลองเลยในเรื่องนี้ ถ้าทำดีแล้วดีเลย ชื่นจิตประทับใจไปตลอดกาลนานทีเดียว ท่านอาบน้ำร้อน ท่านอาบน้ำอุ่น ท่านอาบน้ำเย็น ท่านปะแป้ง ท่านดูแล ท่านเช็ดถู ท่านช่วยเหลือเกื้อกูล ทนุถนอมประคบประหงม ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อลูกแม่คนเดียว ลูกมีความสุขแม่ก็ชื่นจิต ลูกขมขื่นเป็นนิดแม่ก็เจ็บช้ำน้ำใจ โยมแม่ของโยมผู้หญิงท่านนี้ก็โทรศัพท์มาเหมือนกันบอกว่า ลูกสาวโยมตอนนี้เขาไม่สบายใจเลย เขาเคยไม่ดีมาก่อนแต่วันนี้เขากลับใจแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังทำใจไม่ได้ ไม่รู้โยมจะช่วยเขาอย่างไรดี ช่วยเทศสอนเขาด้วยเถิดหลวงตา อาตมาก็ได้แต่แนะนำไปว่าตอนนี้โยมผู้หญิงท่านนี้ ก็ไปถือศีลอุโบสถที่วัดแล้วนี่อาตมาก็ขออนุโมทนา ดูสิทำให้แม่ช้ำใจ ทำให้แม่เสียใจ แต่พอกลับตัวได้แม่ก็ไม่เคยไปถือโทษพูดสมน้ำหน้ามัน ที่ทำให้เราเจ็บใจไม่เคยสมน้ำหน้าเลย ยังหาทางจะช่วยลูกให้สบายใจอีก เห็นลูกไม่สบายใจแม่ก็ช้ำจิตทันทีเหมือนกัน เรื่องพระคุณพ่อแม่นั้นเรื่องลูกนั้นยังทันสมัยทุกยุคทุกสมัยไม่เคยจืดจางไม่เคยเสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ทุกยุคทุกสมัยเช่นกัน อาถรรพ์ร้ายจะติดตามผู้เป็นลูกถ้าทำให้ท่านเสียใจและสิริมงคลดีๆย่อมเกิดขึ้นแก่ลูกถ้าลูกเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีต่อท่าน เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อแม่นั้นมันศักดิ์สิทธิ์ตลอดอนันตกาลเพราะอำนาจจิตที่คิดดีต่อลูกมันมีอยู่มากแล้ว เมื่อลูกรู้คุณก็มีบุญทันตา ถ้าลูกเนรคุณก็มีผลชั่วช้าน่าทันใจทีเดียว
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมะนี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ